สบายดีกันไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่เจมส์สบายดีไหมล่ะ
ก็สบายดีครับ
เออเออ
อยู่น่าจะอยู่กรุงเทพครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
พร้อมพร้อมนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ เจมมาใน
ในงานของ ซี เอ็ม จี Beauty ครับผมในงาน
ครับ
Central ชิดลมนะครับ Every Moment with You ครับผม
อืมได้เลือกของขวัญอะไรไว้หรือยังคะ
จริงๆมีหลาย choice มากๆเลยนะครับ คือรู้สึกว่าแบบคือใครที่ยังหาของขวัญในช่วงปีใหม่นี้ก็คือมาที่นี่ได้เลย
เออ
เพราะว่าที่นี่มีแบบเขาเรียกว่าแบบ beauty specialist เยอะมากๆนะครับ คือคิดอะไรไม่ออกก็มามามาหาของขวัญที่นี่ เพราะยังไงสำหรับคุณแม่เนี่ยครับคุณแม่ happy แน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนหรือสำหรับแฟนเนี่ยแน่นอนต้องมาหาที่นี่เลยครับผม
มีแนะนำไหมคะถ้าเป็นเจมส์
คือจริงๆมีหลายอันมากๆนะคือแต่ถ้าเป็นผมเองผมก็จะชอบใช้พวกเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยครับเซรั่ม double double serum ของทางคารันก็ดีมากๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะแบบตัวเองซื้อให้คนอื่นคนอื่นต้อง happy ถ้าคนอื่นซื้อให้เราเราก็ happy เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคือมันเป็นสิ่งที่แบบใช้ได้ตลอดเวลาจริงๆครับเซรั่มนี่คือดีมากๆครับ
แล้วน้องพายอะคะ
ครับอันเดียวกันเลยครับใช้ด้วยกัน <laughs> อันเดียวกันใช้ด้วยกัน happy แน่นอนครับ ก็คือเราสมมุติเราซื้อให้เขาใช่ไหมเราก็ขโมยเราก็อาจจะขโมยเขาใช้
อ่า อ๋อ
<laughs> เขาซื้อให้เราเราก็ก็เป็น feel อย่างนี้ครับผม
อ๋อโถ
เป็น feel แบบนี้
ไม่แบบว่าซื้อเพิ่มหน่อยหรอ
ใช่ ซื้อสองอันเลยก็ได้เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าเอ่อโปรโมชั่นดีแน่นอนครับใช้แล้วดีจริงๆครับผม
อุ้ยเออ ใช้แล้วดีอะเนาะ อืมอ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพอหลังจากจบ ละครเวทีมา
ละครเวทีอ่ะ
สนุกครับผมสนุกมากๆเลยก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่
อืม
ที่เอ่อเป็นวิชาใหม่ๆเป็นศาสตร์ใหม่ๆแล้วก็ได้ทำให้เราได้เหมือนมีมีไอเดียในการแบบอ่ะเรื่องเรื่องการแสดงก็ก็มีหลายๆมุมใหม่ๆที่เราจะได้เอาไปใช้ในละครได้อะไรอย่างเงี้ยครับนอกเหนือจากนั้นก็คือความสนุกสนานแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีมากๆที่เราได้เล่นละครเวทีครับ
อืม เออเหมือนหลังจบละครเวทีก็เหมือนมีเวลาได้อยู่กับน้องพายมากขึ้นอะไรอย่างนี้
จริงๆก็ช่วงนี้ก็ถ่ายละครอยู่ด้วยครับสองหัวใจก็จริงๆยังไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้มีเวลาเท่าไหร่แต่ก็คือพยายามแบ่งเวลาให้กับทุกๆคนรอบข้างเราให้ดีที่สุดครับไม่
เออ เออ
นี่ขนาดไม่มีเวลานะคะภาพที่ออกมาก็คือ
ก็ยังมีเออ
คืออย่างที่บอกเราต้องเราต้องแบ่งเวลาให้ดีครับคือคือต่อให้เราทำงานเยอะก็ตามเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาให้คนรอบข้างเราทุกคนให้ดีไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นน้องหรือจะเป็น
อ่า
พ่อแม่เป็นเพื่อนเป็นพี่ๆที่อยู่รอบข้างเราอะไรเงี้ยแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาทำงานเยอะเราก็ต้องหาเวลาแบบพักผ่อนด้วย
อืม อืม
ใช่ครับใช่
อย่างอย่างใน part ของเจมส์ถ้าต้องแบ่งเวลาใช่ไหมคะ เวลาที่ทำงานหนักๆมันมันยากไหมคะ
จริงๆไม่ยากครับก็คือผมว่าเรารู้อยู่แล้วว่าวันไหนเราหยุดอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามนัดทุกคนหรือนัดคนที่เราเราต้องแบ่งเวลาให้ให้ให้ลง
อืมอืม
ลงล็อกในวันนั้นๆแค่นั้นเองครับผมใช่
อืมน้องแต่น้องเขาเข้าใจอยู่แล้วเนาะ
เข้าใจครับคือคือเหมือนกันครับถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งถ้าเกิดเขาเขางานเยอะขึ้นมาอะไรเงี้ย
เขาก็งานอ่า
เราก็เข้าใจเช่นกันเพราะว่านี่คือวิธีการทำงานมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติที่บางทีพอทำเราต้องทำแบบหลายๆเดือนติดๆกันอะไรเงี้ยครับ
ล็อกคิวไปเที่ยวกันยังไงพี่เจมส์
ก็ล็อกง่ายๆเลยครับก็คือรู้ก่อนแล้วก็แล้วก็นัดกันเลยครับทั้งเราและเพื่อนๆแล้วหลายๆคนที่แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยพยายาม
อ่าอ่า มันมันสามารถนัดล่วงหน้ากันยาวได้ไหมหรือว่าต้องปุ๊บวันมา
แล้วแต่ครับบางทีบางคนเขาก็บางทีเราก็แบบปุ๊บปั๊บเลยก็ได้ก็มีเหมือนกันหรือบางทีก็ต้องแบบล็อกล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งเราเป็นสายปุ๊บปั๊บ
จริงๆแล้ว ได้หมดครับขอให้ได้ไปเที่ยวก็พอ <laughs> คืออย่างที่บอกคือถ้าเรานัดล่วงหน้าบางทีไม่ได้แต่ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บได้ก็ก็ก็จบครับผมใช่
เออ อืมอย่างทริปล่าสุดเหมือนไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนด้วย
ปุ๊บปุ๊บปั๊บครับปุ๊บปั๊บพอสมควรนะพอพอละครเวทีจบปุ๊บแล้วบังเอิญมีเวลาช่วงนั้นพอดีที่ทุกคนว่างก็เลยไปด้วยกันหมดเลยครับผมสนุกสนาน
อืม
ทริปนั้น happy แค่ไหนคะเพราะว่าเหนื่อยจากหูการซ้อมแล้วก็
ก็จริงๆเป็นทริปที่รู้สึกว่าได้พักผ่อนจริงๆครับคือไปถึงก็คือแบบไม่ทำอะไรมากก็คือแบบ เอ่อพักผ่อนแบบอากาศดีด้วยช่วงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบฟังเพลงดูหนังกันไม่มีอะไรมากเพราะว่าทุกคนก็อย่างที่บอกก็คือจบจากละครเวทีมาก็อยากจะได้แบบ
อ่า อืม
get away นิดนึงอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
แล้วเป็นช่วงตอนนี้ก็คือกลับมาถ่ายละคร
ใช่ครับจริงๆผมถ่ายละครตลอดอยู่แล้วครับในช่วงที่เราเล่นละครเวทีเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ให้ให้ถึงเพื่อที่ตัวเองจะได้แบบทำทุกอย่างให้ได้อะไรอย่างงี้ครับ
อืม อืม
เออแต่ว่าหุ่นยังยังมีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเพราะว่า
<laughs> ยังฟิตเหมือนเดิม
ต้องพยายามฟิตให้ได้กว่าเดิมด้วยครับเพราะว่าตัวในละครก็ต้อง
เออ
อ๋อ
ใช้เช่นกันครับเพราะในละครเป็นนักมวยไงครับ
อืมแสดงว่าก็ต้องดูแลสุขภาพตลอดดูแลร่างกายตลอดเลย
ใช่ครับใช่ต้องดูแลตลอดเพื่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ปิดกล้องหรืออะไรก็ว่าไปครับ
แสดงว่าเปิดเรื่องนี้มาก็จะได้เห็นซิกแพคของพี่เจ
ครับผมเพราะว่าเป็นนักมวยตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยครับผมใช่ก็จะสู้ก็ต้องได้ใช้หุ่นด้วยครับ
ได้เช็ค feedback ไหมคะพอหลังจากที่แบบในละครเวทีเราเออ
อืม จบลง
เออ
เช็ค feedback ไหมก็ได้เช็คครับก็เห็นว่าหลายๆคนก็มีหลากหลาย feedback ทั้งแบบไม่เคยเห็นผมทำอะไร
เออ
อ่า
แบบนี้ไม่เคยเห็นผมเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่นใจครับคือดีใจที่ทุกคนได้เห็นผมในมุมใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นเฉพาะตอนที่เราเล่นบนเวทีเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
มันเป็นมันเป็นความ เอ่อ feedback ที่ดีแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยวันหนึ่งเราได้ทำอะไรที่มันสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรียกว่าติดใจละครเวทีเลยไหมคะพี่เจมส์
จริงๆก็คือ เราเราชื่นชอบการแสดงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเป็นละครเวทีจะเป็นอีกอีก way หนึ่งอีกสารหนึ่งอีกแพลตฟอร์มหนึ่งถามว่าสนุกไหมติดใจไหมก็ติดใจนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ที่สนุกแล้วก็ต้องใช้เวลาทุ่มเทกับมันแต่ว่า feedback มันเห็นเลยว่าคนดูชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง
อืมเห็นบอกงานละครเยอะขนาดนี้ปีใหม่แพลนสิ้นเขาดาวอะไรจะมีไปไหนไหมฮะ
ปีใหม่ จริงๆยังไม่ plan เลยครับแค่คิดว่าน่าจะอยู่เมืองไทยนี่แหละครับไม่ได้ไปไหนแล้วก็คงแบบใช้ชีวิตกับครอบครัวแล้วก็แบบพยายาม slow life ให้ได้มากที่สุดเพราะเราก็เหนื่อยมาทั้งปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะแบบพักผ่อนแล้วก็พักร่างกายของเราให้ได้มากที่สุดครับ
ซึ่งได้เคลียร์คิวกับพี่พายหรือยังในปีใหม่
ปุ๊บปั๊บเดี๋ยวปุ๊บปั๊บเดี๋ยวปุ๊บปั๊บ
<laughs> ต้องรอดู
<laughs> เดี๋ยวปุ๊บปั๊บเอาปุ๊บปั๊บเอาใช่ครับใช่
แต่แต่ต้องมี moment ได้อยู่ด้วยกันแน่นอน
ใช่ครับใช่ก็คือเราเจอกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมถ้ามีโอกาสมีเวลาก็เจอกันตลอดเวลาอยู่แล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันเราก็ต้องให้เวลากับครอบครัวเขาก็ต้องให้เวลากับครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นต้องจัดทุกอย่างให้ลงตัวให้ได้มากที่สุด
อืม แล้วแผนเที่ยวต่างประเทศจะมีไหมครับพี่เจมส์
ตอนนี้ยังไม่มีครับคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลย
ก็อาจจะปูปรับเหมือนเดิม
ต่างประเทศอาจจะต้อง plan นิดนึง
อ๋อ
<laughs> ต่างประเทศอาจจะต้อง plan นิดนึงต้องจองตั๋วต้องอะไรด้วยแต่คิดว่าคิดว่าคงเป็นปีหน้าเลยครับเพราะว่าปีนี้แบบจองไม่ทันแล้วด้วย
แสดงว่าปีนี้เขาดาวน์ที่เมืองไทย
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอากาศดีด้วยครับอยู่เมืองไทยก็ดีครับ
เออ
ซึ่งหลายคนก็ค่อนข้าง ค่ะเจมส์เพราะว่าเจมส์เป็นคนที่มีงานละครต่อเนื่อง
ครับผม
ถ้าเทียบกับคนอื่นๆที่อาจจะแบบ
คืออาจผมอาจจะเป็นในช่วงที่แบบก่อนหน้านั้นผมเว้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่เอ่อทางช่องคุยไว้สักพักหนึ่งแล้วด้วยครับก็เลยพอถึงจุดหนึ่งพอได้เปิดปุ๊บก็เลยอ่ะเราได้ทำงานเรื่อยๆต่อเนื่องแต่ก็มีมีเว้นครับคือผมว่าทุกคนก็ได้ก็ต้องมีช่วงที่เว้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับใช่
อืม เพราะหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ้ยแบบช่องสามยังจะทำละครอยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอก็เปิดโปรเจกต์มาเป็นเป็นเป็น
ทำ <laughs> ทำครับใช่อาจจะแค่แบบอย่างที่บอกว่าด้วยจังหวะและเวลาอะไรเงี้ยนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องของเอ่อทางช่องมากกว่าแต่ว่าผมจากที่ผมทำงานกับช่องมาตลอดคือมีมีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆมีทั้งซีรีส์มีหลายๆอย่างที่มันมันแทรกเข้ามาเป็นเรื่องปกติครับผมเพราะฉะนั้นก็ก็ดีใจที่อย่างที่บอกว่าเรามีผลงานออกมาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ถี่เหมือนแบบปกติแต่ก็มีเรื่อยๆครับผม
ซึ่งเจมไม่เจมค่อนข้างจะไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องตรงนี้สักเท่าไหร่
คือจริงๆผมว่าก็อย่างที่บอกมันก็มีช่วงที่เราก็คือเว้นเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับตั้งแต่เราทำงานมามันจะมีมันต้องมีช่วงที่เราเว้นได้พักผ่อนได้ทำนู่นทำนี่ได้โปรเจกต์ทำโปรเจกต์อื่นอะไรเงี้ยแล้วพอถึงมันจะมีจุดที่ว่าโอเคทุกอย่างพร้อมเราก็กลับมาเล่นละครแค่นั้นเองครับ
แปลว่าปีหน้าได้ดูละครคุณเจม
ปีหน้าได้ดูละครผมแน่นอนครับผมใช่ปีหน้าได้ดูละครครับผมสองหัวใจครับเล่นกับพี่ณเดชน์กับอแมนด้าครับ
เออ เออเพราะเป็นโปรเจกต์ยักษ์ด้วย
ครับผมใช่ได้ได้ดีใจมากที่ได้รับเรื่องนี้ครับผม
พี่เจมส์คะหลังจากนี้มันต้องมีการวางแผนสำรองไว้ไหมถ้ามันเกิดแบบการเปลี่ยนแปลงอีกรูปแบบหนึ่งอีก
เออจริงๆแล้ว ผมก็อ่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงหรืออนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าส่วนตัวเองเราก็เราก็ค่อยๆคิดถึงอนาคตของเราอยู่แล้วครับว่าเออจะทำตรงนั้นเพิ่มจะทำตรงนี้เพิ่มดีไหมจะจะทำอะไรเพิ่มอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เราเรามีไว้อยู่แล้วไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ whatever อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องต้องเตรียมพร้อมในตัวของเราเองอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก็เออเราก็เตรียมแผนไว้อยู่แล้วครับผมส่วนอะไรจะเกิดก็ก็เป็นไปตามธรรมชาติไปครับ
มีเสริมไหมคะมีอาชีพเสริมไหม
ตอนนี้อะครับตอนนี้ยังไม่มีครับแต่มีคิดไว้บ้างครับผม
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาถ้าทำสำเร็จเดี๋ยวจะมาบอก
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ